สวัสดีครับ วันนี้ชิโร่มาเที่ยวสวนบัวนะครับ ดูซิสวนบัว อากาศดีๆ นะครับ ตอนเย็น คนเยอะมากเลย เนาะ ลมเย็นมากเลยครับ ชิโร่ confirm <laughs> บรรยากาศดีมากเลย เรามาออกกำลังกายกัน ตอนนี้ ป๊าป๊าไปวิ่งอยู่นะครับ ชิโร่เหนื่อยแล้ว นั่งพัก อ่ะชิโร่นั่งลง ชิโร่นั่งลง นั่งลง ไปไหนละ นั่งลง มานี่ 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 <laughs> ชิโร่เหนื่อยแล้วครับ <laughs> ว่างๆมาเที่ยวสวนบัวกันนะครับ